ซูเปอร์ครับ FC ช่อง YouTube ขอมา จัดไป ดูภาพใหญ่กันครับ ซูเปอร์เข้าตลาดมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ทำ high สูงสุดอยู่ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ทำราคาต่ำสุดอยู่ สี่ สตางค์ครับ และทำ high สูงสุดในปี สองพันสิบห้า อยู่ สองบาทสี่สิบห้า สตางค์นะครับ ปรับฐาน circuit breaker อยู่ ยี่สิบแปด สตางค์ครับ โหดจริงๆ พี่ซูเปอร์นะครับ ตีเส้นเทรนเส้นกดลงมา ยี่สิบแปด สตางค์ครับ ให้มันใกล้ ยี่สิบแปด สตางค์ที่สุด ตีมาเรื่อยๆ อ่า ใกล้แล้ว ใกล้ปุ๊บกลับปรับเป็น day ครับ ย่อจัดทรงกราฟก่อน อย่าให้มันค่อมกัน อ่ะ เรียบร้อย เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า ซูเปอร์เนี่ย จะขึ้นแถวแถว สี่สิบห้าสิบ ตังค์ครับ แต่ถ้าขึ้นแบบแข็งแรงเนี่ย นู่นน่ะ เลยบาทหนึ่งอะนะครับ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่า ถ้าจะขึ้นแบบแข็งแรงนะ ก็ หกสิบ ตังค์ก็โอเคแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยซูเปอร์เนี่ยเขาอยู่แถวๆนี้ เขา sideway อยู่กรอบนี้ครับ แต่อย่าหลุด เก้าสิบ ตังค์นะ อย่าหลุด เก้าสิบ ตังค์นะ มันจะมองเป็นเทรนลงนะนะครับ จึงอ่านแนวรับแนวต้านก่อนครับ แนวรับ แปดสิบแปด สตางค์ก็ไม่ดีแล้วครับ เพราะถ้าหลุด เขาเรียกอะไรนะ หลุด เก้าสิบ ตังค์มาเนี่ยมันจะมองเป็นลงแล้วครับ นะครับ แนวต้าน บาทสามตังค์ และบาทสิบตังค์ ถ้าผ่านบาทสิบตังค์เนี่ยโห ซูเปอร์ไปได้อีกไกลครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ เจ็ดสิบสี่ สตางค์ ผมก็ชอบนะตัวเนี้ย แต่ผมเหมือน เหมือนไม่ทันเห็นนะ ตอน ตอน ห้าสิบหกสิบ ตังค์ครับ ผมเลยเฉยๆนะครับ แผนซูเปอร์แนวรับ แปดสิบแปด สตางค์ แนวรับ แปดสิบเอ็ด สตางค์ และ เจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับ จริงๆมันไม่ควรหลุดตั้งแต่ เก้าสิบ ตังค์ละ เพราะว่าเส้น สองร้อย วันเนี่ยมัน เก้าสิบ ตังค์ ถ้าหลุดมามันจะมองเป็นย่อครับ แรงขายมันจะมีมาบ้างนะครับ แต่ถ้าหลุด เจ็ดสิบสี่ สตางค์เนี่ย โห ลงได้ไกลนะครับ ตอนนี้มัน sideway อยู่เนาะนะครับ แต่ถ้าผ่านแนวต้านบาทสามตังค์แล้วบาทสิบตังค์มาได้เนี่ยโหจะขึ้นอย่างแข็งแรงเลยครับ จะขึ้นไปไหนใช่ไหม นี่เลยครับ เรามองรอบนี้ก่อน มองบาทห้าสองก่อน ของซูเปอร์นะ ถ้าผ่านบาทสิบได้นะ มองบาทยี่สิบแปดกับบาทห้าสองก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้อย่าหลุดเก้าสิบตังค์ก่อนโหเหลืออีกนิดเดียวเอง วันศุกร์จะเป็นไงวะเนี่ยนะครับ ตลาดยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ นะครับ ดูภาพใหญ่ของซูเปอร์อีกครั้งครับ ซูเปอร์เนี่ยไม่ควรไม่ควรหลุดตรง ห้าสิบหกสิบ ตังค์อีกนะครับ เพราะตอนนี้คือเขาเบรกขึ้นไปได้แล้วนะครับ เขาเบรกขึ้นไปได้ เขามีจุดหมุนที่ดีแล้วยี่สิบแปดตังค์เนี่ย นะครับ เขาควรจะขึ้นมากกว่าลงครับ เพราะตอนนี้เทรนเขากำลังดีอยู่นะ แต่แค่ว่าคือตลาดมันเป็นแรงขายเยอะไง นะครับ ทุกคนมันกลัวไปหมดนะครับ โควิดรอบใหม่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ทุกคนมันแบบเทลงมาเยอะนะครับ แต่จริงๆอ่ะรายใหญ่เขาไม่เทคุณหรอกนะครับ มองดูนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้อง เขาต้องสะสมในราคาต่ำๆไปขายสูงๆอยู่แล้วครับ แล้วเขาไม่ถือหรอกครับ ไอ้วันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ย เขาถือแนวคิดผมเนี่ยเขาถือนานครับ กำไรเขาเนี่ยเขาเขาหวังเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพันเปอร์เซ็นต์เขาก็ทำได้ครับนะครับ เขาต้องสร้างกำไรเข้าของเขาอยู่แล้วครับ ไม่ใช่แผนซูเปอร์ประมาณนี้ครับ